สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้วรดามาอยู่ตรงลานพระรูปร5นะคะ จะมาพาท่านมาส่องดูว่าด้านในกำลังแต่ง ประรำพิธีที่จะเป็น งานแห่ปราสาทผึ้งออกพรรษาในวันนี้นะคะ เดี๋ยววรดาจะพาท่านชมก่อนนะคะเซิร์ฟดูก่อนนะคะ ป้ายลานพระรูปร5นะคะ วรดามายืนอยู่ตรงลานพระรูปร5นะคะ เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมด้านในค่ะ อยู่จุดนี้นะคะ จุดเจ้าหน้าที่กำลังจัดงานนะคะ อันนี้ อีกประมาณ6 โมงนะคะ จะเปิดไฟจะสวยงามมากนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงามถ้าจัดยังไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะ จะ เป็นไฟตอนกลางคืนเปิดออกมาสวยงามมากนะคะนี่ค่ะ ด้านบนยิงลงไปนู่นจะเป็นแสงไฟเนาะ ตอนนี้คือกำลังตกแต่งนะคะ ยังไม่เสร็จเนาะ วรดาเข้ามาเซิร์ฟดูก่อนนะคะ ว่า ทางนี้ท่านกำลังทำอะไรบ้างเนาะ วรดาจะพาท่านเดินนะคะ เดินเข้าไปชมด้านในนะคะ อันนี้มาตรง ป้ายศูนย์ราชการนะคะ มองไปเห็นนู่นคือ ป้ายศูนย์ราชการเนาะวรดาจะเดินอ้อมไปฝั่งนี้ มีอีกสักครู่ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นเนาะ อีกสักครู่6 โมงนะคะ จะเปิดไฟขึ้นตรงนี้สวยงามมาก ตอนนี้นะคะกำลังเปิด ไฟส่องออกมา ยังไม่เยอะเห็นไหมคะ ยังไม่เยอะ ยังมีเจ้าหน้าที่ทำงานนะคะ ยังไม่เปิดไฟเนาะอีกสักครู่นะคะ กำลังประดับประดาเนาะตอนนี้ ประดับประดาไฟค่ะตรงนี้ สักครู่เจ้าหน้าที่ จัดไปเรื่อยๆนะคะ จัดไปเรื่อยๆอันนี้เดินเข้าไปถนนไปตรงศาลากลางเนาะ ศาลากลางด้านในนะคะ ตรงเป็นซุ้มเป็นซุ้มนี่ก็คือ ไว้ที่ตั้ง ปราสาทผึ้งเนาะเผื่อฝนตกค่ะ ตรงนี้เป็นเห็นไหมคะหลอดไฟ ไฟเยอะสวยค่ะเวลาอีกสักครู่จะเปิดไฟขึ้นมานะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นลวดไฟนะคะ ลวดไฟจะเป็นไฟขึ้นสวยงามนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่เปิดจะติดป้ายไว้เลยนะคะ ห้ามเหยียบไฟเนาะเนี่ยค่ะ มาเป็นนี้ก็จะเป็น ค่ะ ตอนนี้มันเพิ่ง5 โมงนะคะ ไฟยังไม่ขึ้นเนาะอีกสักครู่นะคะ ประมาณ6 โมง ไฟขึ้นสวยตรงนี้นะคะ จะเป็นดอกสีชมพูนะคะ เป็นดอกพลาสติก อันนี้จะเป็นออกดอกสีเขียวสีขาวนะคะ ตรงนี้นะคะนี่จะเป็นแสงไฟขึ้นมาระยิบระยับ สวยนะคะ แล้วมาตรงนี้จะเป็นดอกเลยนะคะ ดอกไฟงามมากนะคะ หลายๆปีก็จัดมาหลายๆปีแล้วสวยทุกๆปีนะคะ ปีนี้ก็จะเป็นงานใหญ่อีกเช่นเคยนะคะ เห็นไหมตรงนี้ถ้าเป็น ดอกไม้แบบนี้ ไฟก็จะอ้อมๆขึ้นมาก็จะสวยนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่ปล่อยไฟนะคะกำลัง เจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่นะคะ มีสายไฟยังมายงมาเยงตามต้นไม้แบบนี้นะคะ แต่ก็มี ผู้คนนะคะมาจับจองขายของ อีกสักครู่จะเป็นไฟขึ้นมาสวย ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตกแต่งอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังตกแต่งไฟเนาะ ต่อไปทางโน้นก็จะเป็น ซุ้มคนขายของเห็นไหมคะ เป็นเต็นท์เป็นเต็นท์อยู่นะคะ เป็นเต็นท์ทางโน้นก็เป็นเต็นท์ มองไปไกลๆนู่นสุดลูกหูลูกตา จะเป็นไว้ตั้งปราสาทผึ้งเนาะ ปราสาทผึ้งก็จะมาลำเลียงลำเลียง แล้วก็มีนักร้องมาตั้งแต่วันที่ 12 ถนนเส้น ศาลากลางสกลนครวิ่งเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นศาลเยาวชนตรงหน้าศาลเยาวชนนะคะ ตรงนู้นไปไกลนะคะ มาด้านในนะคะ สวยจริงๆ อีกสักครู่ เพราะตอนนี้ยังไม่ค่ำและเจ้าหน้าที่กำลังตกแต่งนะยังไม่ครึ่งเลยนะคะ ขึ้นมาจะเป็นดอกไฟสีชมพูนะคะ เป็นดอกสีฟ้านะคะ แบบนี้ก็จะเป็นดอกสีฟ้าเห็นไหมคะ สีฟ้าแต่ไฟยังไม่ขึ้นเนาะ อันนี้เป็นประรำพิธี จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาจัดงานสำคัญสำคัญด้านในนี้นะคะ อยู่ในโดมนี้นะคะวรดามาทุกปี เต้นแอโรบิกประจำนะคะ เป็นครูเต้นแอโรบิกอยู่ ที่นี่ลานพระรูปรัชกาลที่5นะคะวรดาก็มาอยู่ตรงนี้ นะคะวรดาก็เดิน เดินไปนี่ตรงนี้ทำ มาได้ประมาณครึ่งอีกสักครู่จะสวยงามมาก ตอนนี้ไฟยังไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่าไฟยังไม่ขึ้นเลยค่ะ มันยังไม่ค่ำนะคะ เดี๋ยวมาตรงนี้เป็นซุ้มขายของนะคะ เป็นซุ้มที่ผู้คนประชาชนนะคะ มาขายของกินที่เต็นท์ขาวๆนี่นะคะ ใช่หมดเลยนะคะ ที่เต็นท์ขาวๆนี่ เดี๋ยวเมื่อถึงวันงานหรือใกล้ๆวรดาจะมารีวิวให้ท่านดูอีกนะคะ จะคนคึกคักคึกคักมากมายเลยนะคะ ที่มาที่นี่เนาะ ตอนนี้วรดาจะเดินลงบันไดเนี่ยค่ะ ลงบันไดไปตรงที่ลานพระรูปรัชกาลที่ 5 นะคะ วรดาจะเดินเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงแถวนี้เป็นที่ขายอาหารของกินทั้งหมดเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อาหารพื้นเมืองของสกลนคร มีหลายอย่างผู้คนมาขายนะคะ อันนี้วรดาก็มานี่นะคะ มาอยู่ที่ลานพระรูปรัชกาลที่ 5 นะคะ เพราะวรดาเคยมาเต้นแอโรบิกหลายปีนะคะ อยู่ตรงนี้ แต่ปัจจุบันก็ย้ายไปที่สะพังทองนะคะ ไปรำบาสโลปกับแม่การที่ 5 นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววรดาจะเข้าไปกราบนะคะ เข้าไปกราบก่อนนะคะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ มากราบตรงลงเสด็จพ่อนะคะ ลูกหลานขอกราบนะคะ กระโดดสมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สาธุสาธุเจปุจตาจติยภูมิสาธุสาธุสาธุวรดากลับเรียบร้อยแล้วนะคะ วรดาก็เดินออกมานะคะ จะพาท่านชมอีกนะคะ รอบหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนที่นี่สถานที่นี้วรดามาเต้นแอโรบิกเป็นผู้นำเต้นหลายปีนะคะ กับพี่สวยนะคะ วรดาก็ถ่ายรูปตรงนี้ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เวลาเปิดไฟตรงนี้จะสวยงามมากนะคะ ตอนนี้มันยังไม่ค่ำเนาะ มันก็ยังมีไฟที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ อีกสักครู่นะคะ จะชัดเจนมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งออกแล้วนะคะ จะมาเจอ ชมรมแอโรบิกนะคะ ที่เต้นนะคะ เมื่อก่อนไม่ใช่ที่นี่นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นที่นู้นนะคะ ที่ ฝั่งนู้นนะคะ แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนแปลงเป็นสนามเล็กนะคะ อันนี้เราจะเดินออกมาด้านนอกนะคะ ที่มีเจ้าหน้าที่กำลังจัดไฟเนาะ ฝั่งโน้นเป็นเวทีใหญ่นะคะ มองเห็นเวทีใหญ่ เป็นเวทีพวกแสดงพื้นเมืองหรือเดินแฟชั่นผ้าคามนะคะ เป็นแฟชั่นผ้าคาม ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมา ก็เชิญมาได้นะคะ ที่จังหวัดสกลนคร นี่เจ้าหน้าที่กำลังตกแต่งจัดอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่พ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยววันนี้วรดาก็มาอัปเดตให้ท่านดูเท่านี้ เพราะยังไม่เสร็จเนาะ ยังไม่เสร็จเลย เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำงานนะคะ เดี๋ยววรดาเดินออกมาด้านหน้าของ ด้านหน้าแล้วนะคะ ด้านหน้าของลานพระรูปรัชกาลที่ 5 นะคะ แล้วก็เดินมาด้านถนนใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะกลับมาที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถตรงนี้เป็นหน้าถนนใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ จะติดป้ายงานแห่งานประเพณีนะคะ งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนะคะ จังหวัดสกลนครประจำปี 2567 นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่เปิดไฟขึ้นจะสวยนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ อันนี้ก็เป็น ปราสาทผึ้งที่ไม่มีผึ้งนะคะ อันนี้ทำแบบว่า จำลองนะคะ แต่จำลองนี้ก็เป็นของแท้นะคะ เป็นไม้เป็นด้านในนะคะ แต่ยังไม่มีผึ้ง อันนี้หมายความว่า เอามาจอดไว้ให้คนชมนะคะว่าจะทำแบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าทำขึ้นมาจริงๆก็จะมี เทียนมีอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ เราขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จพิธีเราจะมาอัปเดตให้ท่านอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาตามมาชมด้วยกันนะคะ สวยๆงามๆของ งานประจำปีของ